สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องช่องต่อต้น ชาแนล เบื้องหลังต้นอยู่นี่ก็คือป่าเห็ดนะจ๊ะพี่น้อง ป่าเห็ดพี่น้องนั่นก็คือเฮาสิมาหาเห็ดพี่น้องมื้อนี้ สิได้สิรอดหรือสิล่วงให้พี่น้องไปติดตามเบิ่งในคลิปนี้นะครับใส่แมสมาเพราะว่าเฮาออกนอกสถานที่เนาะเฮาออกนอกหมู่บ้านบ่ได้อยู่บ้าน หมู่บ้านเฮานะเฮาก็เลยต้องใส่แมสเข้าป่าพี่น้อง ยุ่งกระหลายก็เลยต้องปกปิดปกป้องเจ้าของน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องต่อต้น ชาแนล ด้วยนะ โอเคไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ไป ย่างเข้าไปนำกันพี่น้อง
ไปเอามาก่อน
ไป นี่สมาชิกพี่น้อง
ไปตามของถูก
<laughs> เอานี่มาเอาอุปกรณ์นี่ปึง
ว้าวทำไม
นี่ ไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพายางหมุนปลาไปเด้อบันพี่น้องเด้อ
หมุนไปน้ำกัน
จะเป็นมือเร็ว
เบิ่งน้องผู้นิ่ม
นี่พี่น้อง ปูนิ่มหาเจอ เฮ็ดหยังเนี่ยพี่น้องว่า
เฮ็ดบัวพี่น้องดอกแรกแหกมา
หักมันยาว
อุ้ยเฮ็ดปวกมันมันมันเออน้องมูมัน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 
ดึงมันหักดัง มัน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 
เนี่ยพี่น้องเอ้ยฟังเอาเด้อพี่น้องคะ พี่ที่หาเห็ดไม่ต้องไปซองหาอย่างพี่น้องเออ
เออน้ำมูมัน
เดินหามันเขาป่าที่ไหน เนี่ยเขาป่า
มามาใส่ตาเฮา
ไปแล้ว <laughs> ไปย่างบาทนี่ ม้วนกำลังย่างมาหาอยู่ไป
ไปพี่น้องเข้าไปต่อเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ได้สองดอกแล้วพี่น้องล่าสุด ไป เฮาเดินต่อพี่น้อง ทีมงานลาเห็ด บูเป็นบู
ไปค่ะพี่น้องย่างหากันต่อ ทีมงานเฮา
บูเป็นบูจ้ะ
ย่างกลกันเป็นแถวพี่น้อง
กล้องตามกันเด้อพี่น้อง สาวลินอินดี
เห็นบ่เนา ผู้ยางมันห่วยกันนี่ ยางแตกออก ยางเป็นกระดาษนากระดาษมันไม่เพี้ยน
เฮามาเบิ่งกันว่าเฮาสิได้เฮ็ดหลายปานใดเด้อพี่น้องมื้อนี้ มันต้องได้ละแหม่เนาะ ว่าบ่หมู่เจ้า เฮาต้องได้เนาะ เฮ้ย แนวเคลียร์ข่อยพี่น้อง <laughs> แนวเคลียร์เห็ด
แม่นบ่
แล้วก็อุปกรณ์เห็นบ่ ไป ตามมาพี่น้องตามมา ทั้งบ้านเฮามันบ่ค่อยอุดมสมบูรณ์ซ้ำทั้งอัน ทั้งอื่นเนาะเขาเจ้าอันถ่ายคลิปอัน เก็บเห็ดเก็บหยังจังซี่ออนซ้อนออนซ้อนเขาเจ้าแม่พี่น้อง
เฮ็ดที่เรือพี่น้อง เยอะแยะไปหมดเลย
ไหนให้ดูหน่อย
คุณเฮ็ดที่เรือ หอยฝนนี่สิ
เห็ดเบื่อพี่น้อง บรรยากาศมัน
เนี่ย
อบอ้าวเนาะไปตั้งเห็ดออกหลายอยู่เด้แบบจังซี่
เขาเจออยู่ว่าเขาออกมาสวยเขาเจอว่าเป็น
เออ
อุ้ยค่ะ
เนาะ อุ้ย อุ้ยหมุนพี่น้องหมุนหมุนเป็นหมุน
เขายางหาลำกดจะเป็นแถวดูเก็บอันมันสิเห็นสมอ
เอาอีหยังนี่ อยู่ใส่ปลาพ่อใหญ่โอด มองใด บ่ ท่านพี่น้องสิพาตามติดชีวิต สาวลินอินดี้
โอ้ย เจ็บท้องแล้วบัด
อุ้ยอีนี่ มาหาเก็บเห็ดจะมาหาปวดฉี่ ปวดฉี่อ่อนๆบ่
แก
ฮะแก่เลยบ่
แก
<laughs> ปวดฉี่แก่ๆ โหพี่น้องมาบ่ท่านแหม มันเฒ่า
นี่จะภาษามัน
ใส่ เจียไม่เนี่ย นี่พี่น้องภาษา
พี่พี่เตือนเบิดพี่
ภาษาเฮ็ดเพาะพี่น้อง
แตกมันมันแตก
โอ้แต่เสียดายเนาะ มาเก็บบ่ทันมันพี่น้องมันเฒ่าแล้วไปย่างต่อพี่น้อง เดือดร้อนเนี่ยอยู่อุ้ยในป่ายุ่งหลายแห้งกัด มุนเบิดหลังน้ำแข็ง ไปกันต่อพี่น้อง
อันนั้น มันแก่จนมันเน่าเน่าอ่ะ
นี่พี่น้องสร้างเฮ็ดเผิง
แก่จนมันเน่าถิ่ว
มันเฒ่ามันแก่ละพี่น้อง เข้ามาแบบ เข้ามาสวยนำเลยพี่น้องมันก็เลย มันก็เลยเถาเลยตายไปก่อนเห็ด
เห็ดอยู่ป่าเนี่ยมันเป็นเห็ดสีน้ำตาลเห็ดเผิงน้ำตาล
บรรยากาศพี่น้อง ได้ภาษาวปึง มาเนี่ย ปลาห้าสิบไป อีกปลาหนึ่งพี่น้อง อีกตรงฝั่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง สรุปผลงาน ล่มเหลว ล่มเหลวพี่น้องโอ้ยมาเมื่อยซื่อๆ พี่หาปึง ได้สองดอกตั้งแต่มาพี่น้องเอ๋ย
บ่วันนั้น ทางหาป่า
โบเบแห้ง โบเบบ่พี่น้องมันจะว่า <laughs> โอ้ยโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนฝากพี่น้องทุกคนที่เขามาเบิง ฝากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ติดตามความล้มเหลวของเรา
กดกระดิ่งมักกะโลงกงเกงให้น้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใดมาความล้มเหลวก็กดติดตามด้วยพี่น้อง
ลากันไปแล้ว อิหยังเกาะ
ผู้ใดมาความล้มเหลวก็ให้ติดตามเรา
ผู้ใดมาความล้มเหลวก็ให้กดติดตามเด้อพี่น้อง <laughs> ลากันไปแล้วโชคดีไม่ใช่ปลอดภัยจากโรคโควิดเบิร์สสุขุสุขคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ล้มเหลว